สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Fat Boy นะคะสเปคของตัวรถเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้าสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Boy คันนี้นะคะ สเปคของตัวรถค่ะลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สเปค MLY ค่ะ ตัวประกอบไทยนะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand ค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ Milwaukee เอท หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อเป็น Vance and Hines นะคะ เสียงลั่นใช้ได้เลยค่ะ กลองเป็นกลอง Stage หนึ่งนะคะ จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD นะคะสำหรับคันนี้มีของดีค่ะลูกค้า เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมว่าของดีของคันนี้คืออะไรนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่นี่เลยค่ะ จานเบรกนะคะกับปั๊มนะคะ เป็นของ Arlen Ness ค่ะลูกค้า เรียกได้ว่าเบรกนิ้วเดียวอยู่เลยนะคะ จานใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ ฝาเดอร์บี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic นะคะ รถปี สิบเก้า ค่ะ เลขเกียร์สองตัวหน้า สิบเก้า นะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะ เป็นของ HD รุ่นล็อกได้นะคะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะ ที่ด้านล่างของคลิปนี้เช่นเดิมนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์ค่ะ อยู่มุมบนด้านซ้ายมือแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ